สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกและเหตุการณ์ในประเทศนะครับประจำวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่บังคับให้สวมหน้ากากอนามัยแต่เราจำเป็นครับต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่ถูกต้องนะครับถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องครับถ้าเมื่อไหร่ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถจะเว้นระยะห่างได้และในพื้นที่ที่มีอากาศไม่ถ่ายถ่ายเทไม่สะดวกจำเป็นครับต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อมาสู่ตัวท่านเองนะครับและที่สำคัญครับท่านต้องฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อยสามเข็มรวมทั้งเข็มกระตุ้นนะครับจึงจะช่วยลดการเสียชีวิตได้เป็นอย่างดีในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับมีพี่น้อง ติดเชื้อใหม่นะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายในต่างประเทศไม่มีจากเรือนจำก็ไม่มีนะครับทำให้เรามีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สี่ล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้า รายครับวันนี้เรามีผู้เสียชีวิตลดลงมาเป็น ยี่สิบหก คนด้วยกันนะครับและเราก็ยังมีอีก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสาม รายอยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาลโควิดนะครับโดยพบว่าเป็น เจ็ดพัน กว่ารายอยู่ใน Home Isolation Hospital โรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็ แปดพัน กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ มาดูครับมาดู ผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับผู้ที่เสียชีวิต ยี่สิบหก รายในวันนี้นะครับพบว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับคือผู้ที่สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวที่มีการสร้างภูมิต้านทานไม่ดีนะครับแล้วก็มีสตรีมีครรภ์ จาก ยี่สิบหก คนนี้นะครับเสียชีวิตในกลุ่มนี้ทั้ง ยี่สิบหก คนครับคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มนี้ครับทั้ง ยี่สิบหก คนที่เสียชีวิตนะครับมีฉีดวัคซีนไม่ครบ สาม เข็ม นะครับรวมทั้งเข็มกระตุ้นนะครับ ยี่สิบสาม คนด้วยกันคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอัตราที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางจำเป็นครับต้องฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อย สาม เข็มจึงจะป้องกันการเสียชีวิตได้ดีนะครับ ที่มาดูครับมาดูการระบาดของโลกและของไทยนะครับการระบาดของโลกและของไทยวันนี้นี่ได้ลดได้ลดลงเป็นลำดับนะครับของโลกวันนี้มาดูในแผนที่เลยนะครับเราจะเห็นว่าแผนที่เดิมจะมีสีเข้มเป็นจำนวนมากแต่วันนี้ครับสีเข้มน้อยลงนะครับก็จะเห็นว่าเดิมที่มีศูนย์กลางการระบาดอยู่ในยุโรปนะครับได้กระจายตัวออกมาแล้วก็มาระบาดแทนที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนออสเตรเลียสหรัฐอเมริกานะครับทวีปอเมริกาเหนือทวีปอเมริกาใต้แอฟริกาทั้งหมดทั้งโลกนะครับส่วนใหญ่แล้วการระบาดลดลงเป็นอย่างมากครับนะครับโดย วันนี้ครับทั้งโลกนะครับการระบาดลดลงจากเฉลี่ย เจ็ดแสน กว่ารายในหนึ่งวัน ลดลงมาเหลือ หกแสน กว่ารายนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้นะครับ เหลือเพียง สี่แสน กว่ารายเท่านั้นนะครับซึ่งการรายงานยอดในวันนี้อาจจะเป็นยอดของ วันหยุดนะครับซึ่งอาจจะมีจำนวนน้อยลงนะครับแต่ยังไงก็ตามครับตัวเลขทั้งหลายได้ระบุว่าการระบาดได้ลดลงนะครับแล้วก็มาดูนะครับจะเห็นว่าญี่ปุ่นครับเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับการติดเชื้อระดับ สองแสน นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ สองแสน วันนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายนะครับเกาหลีใต้เป็นอันดับสองของโลกนะครับลดลงมาจากระดับ หนึ่งแสน เหลือ แปดหมื่นห้าพัน กว่ารายนะครับ ในยุโรปครับยุโรปอิตาลีฝรั่งเศสครับลดลงมาเป็นอย่างมากครับลดลงมาเหลือระดับประมาณ หนึ่งหมื่น กว่ารายเท่านั้นนะครับโดยยิ่งสหราชอาณาจักรอังกฤษครับลดลงมาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เหลือ สี่พัน กว่ารายต่อวันเท่านั้นนะครับ ไต้หวันครับก็ยังคงอยู่ระดับที่สี่นะครับ สองหมื่นหกพัน กว่ารายครับรัสเซียกลับสูงขึ้นมาอีกครับเป็นอันดับสามของโลกนะครับ อยู่ในระดับประมาณ สี่หมื่น กว่ารายนะครับสหรัฐอเมริกาครับลงมาเป็นอย่างดีครับอยู่ในอันดับที่เก้าของโลกครับเหลือ แปดพัน กว่ารายนะครับต่อหนึ่งวันครับนะครับ สำหรับ เกาหลีเหนือครับอยู่อันดับที่เก้าสิบสามนะครับประเทศไทยครับอยู่อันดับที่ยี่สิบสองครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่ามีการลดการระบาดแทบทั้งโลกรวมทั้งประเทศที่เคยมี ศูนย์กลางการระบาดครับแต่ก็ได้เปลี่ยนศูนย์กลางการระบาดมาอยู่ที่เอเชียนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับ สำหรับประเทศไทยเรานะครับจะเห็นว่าวันนี้เราอยู่ในขาลงเราอยู่ในขาลงมาระยะมาประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราอยู่ในสภาพขาลงที่อยู่ในสภาพขาลงที่คงที่ครับนะครับโดยประเทศไทยเราเองมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับตอนนี้ลงมาอีกแล้วนะครับเดิมอยู่ในระดับระดับประมาณ สองพัน กว่ารายขณะนี้ลงมาลงมาอีกครับเหลือต่ำกว่า สองพัน รายนะครับเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายถ้าคิดค่าเฉลี่ยในหนึ่งสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นการแสดงถึงตัวเลขผู้ที่ ป่วยแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลนะครับการการการรายงานยอดของไทยอยู่ที่ตัวเลขผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ส่วนผู้ที่เจ็บป่วยแล้ว มีอาการน้อยนะครับผู้นี้ไม่รักษาในโรงพยาบาลครับจะรักษา แยกตัวกักที่บ้านนะครับโดยเราจะมีจำนวนนี้เป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับทีนี้มาดูกันอีกสักนิดหนึ่งครับว่าผู้ที่เสียชีวิตของไทยนะครับได้ลดลงครับจากระดับสามสิบกว่ารายขณะนี้หรือระดับอัตราเฉลี่ยเจ็ดวันนะครับยี่สิบแปดรายลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดคือตัวเลขที่แสดงให้เห็นถึงว่าการระบาดได้ดีขึ้นครับทีนี้มาดูครับ ผู้ที่ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลนะครับเมื่อกี้รายงานผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลนะครับลดจากระดับประมาณ สองพัน กว่ารายเหลือระดับ หนึ่งพัน กว่ารายแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งอัตราเฉลี่ยเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายต่อหนึ่งวันนะครับ เราพบว่าครับ ผู้ที่ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลมีการรายงานยอดนะครับเป็นรายสัปดาห์ครับเราพบว่าสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับผู้ที่ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลคือผู้ที่มีอาการน้อยแยกกักตัวที่บ้านนะครับ มีจำนวนถึง สองหมื่นเก้าพัน กว่ารายต่อวันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วครับลดลงมาครับเหลือ สองหมื่นสี่พัน กว่ารายต่อวันนะครับและในสัปดาห์นี้คาดว่าจะลงมาอีกนะครับโดยในวันนี้เองครับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ เอ่อคือตัวเลขผู้ที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลมีตัวเลข หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายครับนะครับเพราะฉะนั้นก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าซึ่งจากตัวเลขครับตัวเลขต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งจากกรมควบคุมโรคได้เห็นได้ทำให้ตัวเลขให้เห็นอัตราเฉลี่ย สิบสี่ วันนะครับจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงผู้ที่เสียชีวิตลดลงผู้ที่ มีอาการหนัก และใส่ท่อช่วยหายใจก็ลดลงทั้งหมดเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีครับที่จะลดลงในอนาคตนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับสำหรับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าทั่วประเทศขณะนี้กรุงเทพมหานครของเรานะครับเดิมมีกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณหลักพันขณะนี้ลดลงมาแล้วเหลือระดับเก้าร้อยกว่ารายครับนะครับและในจังหวัดต่างๆนะครับไม่มีจังหวัดใดเลยที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกินหนึ่งร้อยรายนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้การระบาดได้ลดลง ทั่วทุกหนทุกแห่งนะครับในขณะเดียวกันครับพี่น้องก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังมีการฉีดวัคซีนในผู้ที่กลุ่มเปราะบางน้อยนะครับน้อยกว่าตามเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ครับเป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่ายังมีการเสียชีวิตอยู่จากตัวเลขนี้เองครับที่มีการ ฉีดวัคซีนไม่ครบรวมทั้งเข็มกระตุ้นไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับซึ่งขณะนี้ยังไงก็ตามครับผู้เสียชีวิตรายวันของเรานะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้เป็นส่วนใหญ่ครับนะครับจึงจำเป็นครับต้องช่วยกันฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับสำหรับ ขณะนี้นะครับเราได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการกักตัว ที่บ้านนะครับโดยเราเปลี่ยนจากเจ็ดบวกสามเป็นห้าบวกห้าครับห้าบวกห้านั่นหมายความว่าอะไรห้าบวกห้านั้นก็หมายความว่า กักตัวที่บ้านห้าวันนะครับอีกห้าวันไม่จำเป็นต้องกักตัวแต่ให้สังเกตอาการแต่ท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและมีการป้องกันการระบาดสู่ผู้อื่นนะครับโดยต้องการเว้นระยะห่างเสมอและไม่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีชุมชนหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ทั้งหมดนี้เราได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับเพื่อให้พี่น้องเอ่อได้ มีความสะดวกสบายนะครับและพร้อมกันขณะนี้เชื้อก็มีการลดความรุนแรงลงนะครับรวมทั้งขณะนี้ครับเรากำลังอยู่ในระยะที่กำลังจะเป็นระยะเปลี่ยนผ่านนะครับไปสู่ระยะหลังการระบาดใหญ่ครับนะครับแล้วก็การฉีดวัคซีนครับจะมีความสำคัญนะครับเรียนให้ทราบแล้วนะครับ ผู้ที่ฉีดในประชากรในประเทศไทยครับฉีดวัคซีนรวมทั้งเข็มกระตุ้นสามเข็มเพียง สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจำเป็นต้องมีมากกว่านี้ครับนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราได้พบ ฝีดาษวานรรายที่เจ็ดในในประเทศไทยนะครับโดยเป็นหญิงอายุสามสิบเจ็ดปีครับมีประวัติเพศสัมพันธ์กับชายต่างชาติผิวสีนะครับโดยผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปประเทศที่มีการระบาดหรือสัมผัสกับสัตว์ ฟันแทะนะครับแล้วก็ก่อนป่วยสาม สามสัปดาห์ครับได้ไปเที่ยวย่านบันเทิงที่ต่างชาตินิยมนะครับต่อมามีไข้จากนั้นมาก็มีตุ่มนะครับเหมือนหนองขนาดเล็กที่ทวารหนักและต่อมาก็มีตุ่มหนองลักษณะเดียวกันนะครับที่มือที่แขนที่หลังใบหน้าและอวัยวะเพศนะครับจากนั้นมาตรวจพบเจอเป็นฝีดาษวานรครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเรามีเคสนะครับมีรายใหม่เป็นรายที่เจ็ดแล้วและเป็นการระบาดในประเทศเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระวังครับการป้องกันนะครับเนื่องจากว่าฝีดาษวานรไม่ระบาดง่ายดายเหมือน covid-19 แต่จำเป็นครับต้องสัมผัสกับรอยโรคของผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็ต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ ที่มีผื่นผิวหนังนะครับ แล้วก็ระวังจากสารคัดหลั่งจากปากจากทวารจากอวัยวะเพศนะครับระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นต้องระวังการติดต่อจากการสัมพันธ์จากการสัมผัสที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็ระวังเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในคนที่ไม่รู้จักครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับเราจำเป็นนะครับเรียนย้ำว่าต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับแล้วก็ระวังการ ติดเชื้อ ฝีดาษวานรครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ก็ ขอสรุป นะครับสรุปสถานการณ์ covid-19 ประจำวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสรุปได้เลยว่าขณะนี้สถาบันสถานการณ์การระบาดของ covid-19 ได้ลดลงทั้งระดับโลกและในประเทศนะครับโดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโลกลดลงจากระดับเฉลี่ย เจ็ดแสน รายต่อสัปดาห์ลงมาเหลือ หกแสน รายนะครับและในวันนี้ลดมาเหลือระดับเพียง สี่แสน รายเท่านั้นนะครับซึ่งมีแนวโน้มจะลดลงอีกครับการเสียชีวิตของโลก ในระดับโลกนะครับได้ลดลงต่ำกว่า สองพัน รายเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารายครับ ประเทศที่เคยมีการระบาดมากนะครับเช่นในทวีปยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ออสเตรเลียก็ได้ลดลงเป็นลำดับครับในขณะที่ศูนย์กลางการระบาดอยู่ที่เอเชียโดยญี่ปุ่นยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกซึ่งมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดระดับลงมาแล้วนะครับลดลงอย่างช้าๆครับจาก สองแสน รายลงมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายเกาหลีใต้ครับเป็นอันดับที่สองของโลกนะครับลดลงต่ำกว่า หนึ่งแสน รายลงมาเป็นระดับ แปดหมื่น รายนะครับรัสเซียกลับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้นเป็นระดับ สี่หมื่นหกพัน กว่ารายครับ ซึ่งเป็นอันดับที่สามของโลกนะครับอิตาลีและฝรั่งเศสลดลงมาเหลือระดับประมาณ หนึ่งหมื่น กว่ารายอังกฤษนะครับลดลงมาเหลือประมาณ สี่พัน กว่ารายเท่านั้นนะครับการระบาดของไทยครับได้ลดลงนะครับโดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รายงานก็คือผู้ที่ติดเชื้อในโรงพยาบาลนะครับได้ลดลงจากระดับ สองพัน รายมาเป็นระดับ หนึ่งพันสองร้อย กว่ารายในวันนี้ครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลนะครับที่รายงานเป็นรายสัปดาห์ได้ลดลงจากวันละ สองห หมื่นเก้าพัน กว่ารายเมื่อสองสัปดาห์ก่อนมาเป็น สองหมื่นสี่พัน กว่ารายในสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆการเสียชีวิตในประเทศไทยครับได้ลดลงอย่างช้าๆโดยค่าเฉลี่ยขณะนี้ลดลงต่ำกว่าสามสิบรายแล้วนะครับโดยมาสู่ระดับประมาณยี่สิบราย ผู้ติดเชื้อรายใหม่กรุงเทพกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้ลดลงจากระดับวันละ หนึ่งพัน รายหรือวันละเก้าร้อยรายครับ การฉีดวัคซีนในกลุ่มเปราะบางยังมีจำนวนไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับโดยเข็มที่สามอยู่ในระดับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญของผู้เสียชีวิตในวันนี้ครับ ประเทศไทยเราพบฝีดาษวานรเป็นรายที่เจ็ดนะครับเป็นหญิงไทยอายุสามสิบเจ็ดปีมีประวัติสัมผัสกับชายต่างชาติผิวสีโดยผู้ป่วยรายนี้ไม่มีประวัติไปในประเทศที่มีการระบาดไม่มีประวัติสัมผัสกับสัตว์ฟันแทะ ก่อนป่วยสามสัปดาห์ครับได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงที่ต่างชาตินิยมจากนั้นมามีไข้ต่อมามีตุ่มหนองขนาดเล็กที่ทวารหนักและจากนั้นครับพบตุ่มหนองลักษณะเดียวกันที่มือแขนใบหน้าและอวัยวะเพศเมื่อตรวจเชื้อครับจึงพบว่าเป็นฝีดาษวานร การติดต่อนะครับต้องติดต่อจากแผลของผู้ป่วยและเป็นการสัมผัสใกล้ชิดเช่นขณะที่มีความสัมพันธ์ทางเพศหรือการคลุกคลีอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเชื้ออยู่บริเวณผิวหนังเยื่อบุในปากและในทวารรวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศบางครั้งผู้ป่วยมีผื่นน้อยมากและไม่คิดว่าเป็นฝีดาษวานรจึงทำให้มีการแพร่ระบาดโดยคาดไม่ถึงและรวดเร็วจึงจำเป็นครับต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้มีผื่นผิวหนังหรือระวังการมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จักซึ่งชายรักร่วมเพศจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการระบาดนะครับติดตามมาต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ